สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles นะคะ เราจะพาเพื่อน FC ทั่วไทยทั่วโลก มาเที่ยวตลาดนัดคนไทยยิ้มได้นะคะศาลากลางจังหวัดสุรินทร์นะคะ วันนี้เรามีโอกาสได้มาเที่ยว ชมตลาดเครื่องเงินกันนะคะ มาดูมาชมกันได้เลยค่ะ วันนี้เราพามาชมตลาดเครื่องเงินกันนะคะ เดี๋ยวเราจะพาดูตลาดเครื่องเงินว่าสวยขนาดไหน นะคะเพื่อน ฝีมือช่างสุรินทร์เรานะคะ อันนี้ตลาดเครื่องเงินนี่มาจากที่ไหนคะคุณน้องคะ
ขวาวค่ะ
อ๋อค่ะ แล้ววันหน้าเราจะบุกไปที่เขาศรีนรินทร์เลยนะคะอำเภอเขาศรีนรินทร์แล้วก็ไปถ่ายทำที่ช่างเครื่องเงินเลยนะคะ อันนี้ก็ วันนั้นเราไปที่บ้านขวาวเหมือนกันแต่ว่า เราไปแต่เช้า พอดีร้านไม่ได้เปิดนะคะ เราก็เลยกลับมา วันนี้เรา มาดูที่ตลาดนัดเลยค่ะ ไม่ต้องไปถึงบ้านก็ มีเครื่องเงินให้ดูแล้วนะคะ ชมนะคะเพื่อนๆ สวยงามมากเลยนะคะ อันนี้นะคะ ก็มีที่ติดราคา นะคะเพื่อน อันนี้สวยมากนะคะ 2,900 นะ ก็มีตามราคาตามไซส์นะคะ แล้วก็มีทั้งแหวนเงินนะคะเพื่อน นี่โอ้โหนะคะ
นี่เซ็ตเท่าไหร่ ไหนเนาะ อ๋อตัวนี้780จ้า
แม่ค้าเงินแท้ไหมคะ
เงินแท้ทั้งหมดเลยจ้า
เงินแท้นะคะเพื่อนๆมีแต่เงินแท้นะคะ ตรงนี้นะคะ
สวยห้องนี้เสร็จแล้วร้อย อันนี้เข็มขัดเงินแท้ อันนั้นเส้นละ100จ้าข้อมือ
พอเราได้ยิน เจ้าของบอกว่าเงินแท้เราก็จะไปสัมผัสเงินแท้นะคะเพื่อน
อันนั้นเงินนะพี่สายแม่
น้องขา
อันนั้นไม่ใช่ค่ะตัวนี้เงินแท้ค่ะ
เงินแท้
พี่สายแม่ได้
อันนี้เหรอไม่ใช่
ไม่
เงินแท้ใช่ไหมคะ เพื่อน <laughs> สวยงามมากเลยนะคะเพื่อน FC
แม่ เอามานี่ค่ะเดี๋ยวหนูไว้ร้อยก็ได้ค่ะไม่เป็นไรหรอกค่ะ
โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปดูร้านต่อๆไปนะคะเพื่อน อันนี้ก็มีตั้งแต่ราคาพันจนถึงหลักหมื่นนะคะ ก็แล้วแต่ความสวยงามแล้วก็ความประณีตของงานนะคะเพื่อน เครื่องเงินสวยมากสมัยแต่ก่อนนะ
อันนั้นเงินแท้ค่ะ1,200
สมัยแต่ก่อนเป็นเด็กนะคะ แม่จะซื้อเนี่ยกำไล ใส่ให้ที่ข้อขานะคะ เขาบอกว่าถ้าใครมีกำไลเงินใส่สมัยเด็กๆนี่จะ หรูมากเลยนะเพื่อน
อันนี้เงินหมดเลยใช่ไหม เงินทั้งหมดเลยจ้า
เนี่ยค่ะหูเงินด้วย 1,200
ไปค่อยมาอีกไหม เดี๋ยวเอาเงินเดี๋ยวเอาตุ้มหูก่อน
120
อันใดดำอัน
ลูกค้ามาเลือกซื้อนะคะ มาซื้อกันแล้วนะคะเพื่อน สวยมากเลยนะคะ มี120มี75แล้วก็ ตามไซส์ของงานนะคะเนี่ย ก็มีตามราคานะคะ อันนี้ลายผู้ระยานี้1,200นะเพื่อนสวยมาก ว้าว โอเคนะคะ นี่เราก็อยู่ร้านที่สองนะคะเพื่อน สวยงามมากเลยนะคะ เสียดายนะคะที่คุณแม่เสียไปแล้วนะคะก็ จะซื้อให้คุณแม่นะคะ ฝากคุณแม่นะคะเพื่อน สวยงามมากเลยนะคะเพื่อน ดูความประณีตนะคะ ก็จะเรียงด้วยเข็มขัดเรียงลายด้วยเข็มขัด ความสวยงามนะเพื่อนๆ ตลาดนี้มีทุกวันเสาร์นะคะเนี่ย ใครชอบเงินนะคะ เงินแท้นะคะ ก็มาดูได้นะเพื่อนๆ สวยงามมากเลย ที่สวยงามมาก จริงๆ ช่างทำได้ปานีตมากเลยนะ ขออนุญาตนะคะ กระจ้อนพี่น้องเอ้ย ข่อยอยากอ้อนซ่อนเป็นภาษาลาว <laughs> ภาษาบ้านข่อยนะ โอ้ยเนาะ สวยงามมากเลยเพื่อน มีตั้งแต่ร้อยนะคะเพื่อนๆ150แล้วก็จนถึง900 2,900นะคะก็จะตามราคาตามความประณีตของงานนะคะเพื่อน สวยงามจริงๆ อันนี้มาจากเขาเหมือนกันใช่ไหมคะ ที่เขาเปิดไหมคะที่ศูนย์เก่า
ที่ศูนย์นะคะ
ค่ะ
ส่วนมากตรงตอนนี้คือลูก แม่ค้าพากันออกมาออกบูธนะคะ
บอกบูธใช่ไหมคะ
ใช่ก็จะไม่ค่อยอยู่ในร้าน
อ๋อค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่นี่น่าแหละไปที่บ้านไม่มี
จะ ใช่ก็คือตอนนี้วิ่งหาลูกค้าไปทั่วเลย
อ๋อค่ะ
เพราะว่าเนาะเราอยู่ตรงที่ลูกค้าไปไม่ค่อยถึง
ใช่ใช่
นี่เราก็จะ
เพราะว่าบ้านอยู่
มาออกบูธ
ไกลถนนด้วยนะคะ อยู่อำเภอเขาศรีนครินทร์ก็จะค่อนข้างที่จะ ไม่ได้อยู่ติดถนนใหญ่นะเพื่อนก็เลยจะไกลหน่อยก็ลูกค้าก็จะไป ลำบากนะคะก็เลยต้องจัดบูธกันอย่างนี้นะคะถึงจะได้อยู่รอดกันนะคะเพื่อน
แร่เงินแร่ทอง
ค่ะอันนี้เรามาถึงร้านเครื่องเงินร้านที่3นะคะเพื่อนก็อันนี้ก็ พี่แกให้สัมภาษณ์นะคะถามพี่ว่าเงินที่เอามาทำนี่เป็นเงินอะไรนะพี่เม็ด
เม็ดเงินเป็นเม็ดเงินสด
เป็นเงินเม็ดเงินสดใช่ไหมคะ
ครับเล็กๆ
เล็กๆแล้วก็เอามาหลอมแล้วก็เอามาตีอีกครั้ง
ตีครับตี
พี่ก็
รีดให้บางก่อนแล้วไซส์ขนาดไหนก็รีดไปมีไซส์หมด แล้วก็มาเป็น นี่ปลาเกลือม เม็ดปลาเกลือมสวยๆ
นี่เม็ดตะเกียมเขาเรียกเม็ดตะเกียมนะคะเพื่อนหรือพวกเราเรียกเม็ดตุ้มลูกตุ้ม
จ้า
นี่ก็ใส่ แขนขาให้กับลูกๆนะคะ สมัยแต่ก่อนนะถ้าเด็กได้กำไร เขาจะใส่ที่อันนี้ ข้อขานะคะก็จะ น่ารักมากเลยนะคะเพื่อน
ต้องขาด
อันนี้ก็ถือว่า เป็นมงคลชีวิตมากเลยนะคะที่พ่อแม่มี
จ้า
กำไรเงิน
จ้า
สร้อยเงินใส่ข้อขาให้ลูกนะคะ
บำบัดได้บำบัดคนป่วยได้
บำบัดคนป่วยได้เขาบอกว่าแก้โรคภัยไข้เจ็บ
ไปให้เจ็บ
ค่ะเป็นเครื่องราง เหมือนกับที่คุณพ่อบอกไว้เลยนะคะ <laughs> แก้โรคภัยไข้เจ็บคนที่เจ็บป่วยบ่อยเขาก็จะมาใส่ข้อขานะคะเพื่อน โบราณนะคะก็จะเป็นแบบนี้เนาะพี่เนาะ
จ้า เขาขาดเด็ก
บอกเนี่ยโปนเนี่ยนี่
เดี๋ยวขอดูนิดนึงขอบคุณมากนะคะพี่
ครับ
ร้านนั้นร้านอะไรชื่อร้านอะไรคะ
ทิตารีเครื่องเงิน ทิตารี
ที่ตารีเครื่องเงินนะคะพี่มีเบอร์โทรให้ไหมแล้วน้องจะได้ลงอันนี้ให้ใน
ครับ
YouTube ได้ไหมคะ
สิวเลยค่ะ
น้องคะเดี๋ยวป้าขอจะจบคลิปแล้วขอดูนิดนึงนะคะอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ เราชมความงามนะคะแล้วก็จะทำปกนะคะ
ตอนนี้ก็
นู่น
อ๋อครับผมอันนี้นะคะนามบัตรนะคะเพื่อนเดี๋ยวเราจะลงให้นะคะ โอเคนะคะอันนี้ก็อยู่ จริงคือบ้านเขา ตำบลเขาศรีนรินทร์นะคะเพื่อนๆนะคะก็ นี้ไม่ต้องไปถึงขอบเสนรินทร์นะคะ เรามาที่ตลาดนัด ที่สุรินทร์เรานะคะศาลากลางเราก็จะได้เครื่องเงินสวยๆนะคะเพื่อนๆ ก็ คลิปนี้ก็ยาวมาพอสมควรแล้วนะคะเพื่อน FC ค่ะเพื่อนๆอย่าลืม กด love กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆของช่องของเรานะคะฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีLifeStyles ของเราด้วยนะคะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
จริงเหรอ
สวยมากเลยเธอ ได้ยินชอบเนี่ย
ก็บางทีชอบพี่จิมก็ว่าสวย